ครับผมเอ่อผมชื่อปุ๊กนะครับก็จบมาตั้งแต่ปี ห้าเก้า ก็นับจากตอนนั้นถึงตอนนี้ก็ประมาณเกือบสิบปีตอนนี้ก็ที่ทำงานอยู่บริษัททัวร์เป็น โอ พี แล้วก็ไปออกทัวร์บ้างในบางบางครั้ง ก็โดย เอ่อประสบการณ์ส่วนใหญ่แล้วว่าพี่ได้จากที่นี่ก็ค่อนข้างเยอะเพราะว่าในระหว่างที่เราเรียนที่นี่เขาก็จะมี ให้น้องๆได้ไปออกฝึกงาน ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเพราะว่าการฝึกงานถือว่าเป็นการ ออกไป เอ่อดูการทำงานจริงซึ่ง ระหว่างเรียนที่ห้องเรียนกับการทำงานจริงอะมันจะคนละ feeling กันก็ถือว่า SBAC ก็ support เรื่องตรงนี้ได้ดีมากครับ